สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่จาก TGG นะครับผม วันนี้นะครับ 1 มกราคมนะครับ เริ่มปีใหม่ 2024 หรือ 2567 นั่นเองสำหรับวันนี้นะครับผมก็จริงๆถือว่าเป็นอยู่ในช่วงของวันเกิดของช่อง TGG นะครับผม ซึ่ง TGG เนี่ยผมก็เปิดช่องมาตั้งแต่ต้นปีปีที่แล้วนะครับ จริงๆมันคือวันที่ประมาณ 5 มกรามั้งนะครับผมที่ผมลงคลิปแรกนะ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันก็อยู่ในช่วงของช่วงวันเกิดนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ในโอกาสครบรอบ1ขวบของช่องนี้นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมาพูดถึงนะครับเรียกว่าเป็นตารางงานแล้วกันนะครับผมตารางงานของช่องนะครับผมในการลงคลิปนะครับซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยก็จริงๆอาจจะมีการลงคลิป เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ้างนะครับหรือผมได้ลองอะไรใหม่ๆลองจังหวะลงคลิปใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมพอมาถึงตอนนี้ผมก็คิดว่าอยากจะลงให้มันเป็นกิจวัตรนะครับลงเป็นประจำอย่างเงี้ยนะครับคนที่ติดตามเขาจะได้คาดหวังถูกนะครับว่าวันนี้จะมีคลิปนะครับวันนี้ไม่มีอะไรอย่างงี้นะครับผมซึ่งจากที่ผมได้ลองมาจากปีที่แล้วนะครับผมจริงๆก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามนะครับทุกยอดวิวนะครับที่เข้ามาสนใจ คลิปเนื้อหาในช่องนี้กันนะครับผมซึ่ง ก็ TGG คงอยู่ไม่ถึงปีแน่นอนนะครับถ้าขาดผู้ชมทุกคนนะครับที่น่ารักทุกคนนั่นเองนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งนะขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับผม สำหรับปีนี้นะครับผมตารางลงคลิปของช่อง TGG นะครับผมก็จะคล้ายๆของช่วงปลายปีของปีที่แล้วนะครับก็จะมีการลงคลิปทั้งหมด2ช่วงใน1สัปดาห์นั่นเองนะครับนั่นก็คือ วันอังคารนะครับแล้วก็วันศุกร์นะครับผมซึ่งผมอยากจะให้เป็นคลิปรีวิวหลักๆเนี่ยอยู่วันศุกร์นะครับเหมือนเดิมนะครับวันศุกร์ช่วงเย็นนะครับแล้วผมจะเปิดเป็น premiere นะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าวันศุกร์ช่วงเย็นเนี่ย ทุกคนเลิกงานกลับมากันแล้วใช่ไหมแล้วก็วันต่อไปเป็นวันเสาร์ใช่ไหมทุกคนก็อาจจะพอมีเวลาว่างเข้ามาดูเข้ามาติดตามกันนะครับผมแล้วก็ผมจะเปิดช่องเป็น premiere ด้วยนะซึ่งผมก็เปิดมาสักพักแล้วแหละนะครับผมสำหรับใครที่ติดตามวันศุกร์อยู่นะครับวันศุกร์เนี่ยจะเป็น premiere นะครับซึ่ง premiere เนี่ยมันจะคล้ายๆกับไลฟ์สดเพราะ premiere เนี่ยมันจะมีช่องแชทสดด้วยนะครับเหมือนคล้ายๆไลฟ์สดเลยนะขึ้นอยู่ข้างๆคลิปนะครับผมซึ่งมันจะเป็นช่วงเวลาเดียวที่ผมสามารถโต้ตอบกับทุกคนได้นะอันนี้พูดถึง คน Subscribe ช่องนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่สมัครสมาชิกเข้ามาของช่องนะครับเดี๋ยวเรามี Discord นะเราได้คุยกันทั้งวันเลยแน่นอนนะครับทุกตอนไหนผมออนไลน์เดี๋ยวผมคุยด้วยแน่นอนนะครับผมแต่สำหรับใครที่เป็น Subscriber ทั่วไปนะครับเป็นผู้ชมทั่วไปเนี่ยวันศุกร์นะครับผมช่วงที่ลงคลิปวันศุกร์ผมจะตั้งเป็น premiere นะครับผมซึ่งช่วงนั้นมันจะมี live chat สดนะครับผมเราสามารถพูดคุยโต้ตอบกันได้นะครับสอบถาม เนื้อหาของปืนนั้นๆหรือว่าจะคุยเรื่องอะไรก็ได้นะครับแต่ผมอยู่ตรงนั้นผมก็ตอบให้นะครับผมทีนี้ส่วนวันอังคารเนี่ยครับผมมันจะเป็น คลิปที่เป็นผมเรียกว่าเป็นคลิปจิปาถะดีกว่าเพราะว่าคิดว่าอาจจะมีหลายคอนเทนต์หน่อยนะครับหลักๆเลย1คือเป็น Unbox นะครับผมปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยผมรวมคลิป Unbox แล้วก็รวมคลิปรีวิวไปในคลิปเดียวกันเลยนะครับผมซึ่งมันทำให้ผลตอบรับเนี่ยค่อนข้างงงๆนะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าช่วง Unbox เนี่ยมันอาจจะน่าเบื่อสำหรับบางคนนะบางคนอยากดูรีวิวปืนนะครับเขาไม่ได้อยากดู Unbox นะครับผมบางคนก็สนใจ Unbox แล้วก็รีวิวปืนด้วยไปทีเดียวเลยนะครับนั่นคือ1ปัจจัยนะครับอีกปัจจัยหนึ่งคือบางปืนอ่ะมันต้องประกอบด้วยนะครับผมบางปืนที่เป็นใหญ่หน่อยหรือว่ารายละเอียดเยอะหน่อยเนี่ยมันต้องประกอบใช่ไหมครับซึ่งพอผม Unbox ประกอบแล้วก็รีวิวไปในคลิปเดียวกันมันทำให้คลิปยาวมากนะค่อนข้างยาว ยาวเกินไปนะครับผมเลยตัดสินใจที่จะแบ่งคลิป Unbox ออกไปเลยนะครับก็คือวันอังคารเนี่ยจะเป็นคลิป Unbox ไปตัวหนึ่งนะครับวันศุกร์จะเป็นคลิปรีวิวไปตัวหนึ่งซึ่งผมทำแบบนี้มันจะทำให้ผมมีเวลา test ปืนได้มากขึ้นด้วยนะครับผม Unbox วันอังคารใช่ไหมแต่ผมไม่ได้ลงรีวิววันศุกร์นั้นหรอกไอตัวที่ Unbox วันอังคารอาจจะอยู่ศุกร์หน้านะครับหรือศุกร์ถัดไปนะครับผมเพราะว่าผม Unbox เสร็จแล้วเนี่ยผมประกอบเสร็จแล้วผมได้ลองเล่นนะครับผมได้ลองจับจริงๆลองใช้จริงๆลองอะไรพิสดารกับมันหลังกล้องเนี่ย ในเบื้องหลังนะครับผมทำให้ผมมารู้ข้อมูลของปืนมากขึ้นนะครับผมบางคลิปอะช่วงแรกๆที่ผมทำใช่ไหมผมประกอบปุ๊บนะครับผมรีวิวเลยอย่างเงี้ยบางทีผมข้ามจุดนั้นไปบางทีมันมีจุดสังเกตหรือมันมีลูกเล่นอะไรที่ผมไม่ได้ลองเล่นก่อนไงผมประกอบแล้วผมรีวิวเลยใช่ป่ะมันก็เลยข้ามไปนะบางทีรายละเอียดมันข้ามไปนะทำแบบนี้ผมคิดว่ามันน่าจะดีกับทุกคนนะครับดีกับผมด้วยนะผมได้แบ่งคลิปไม่ยาวเกินไปนะครับผมแล้วก็ดีกับผู้ชมด้วยคือผู้ชมน่าจะได้ข้อมูลรายละเอียดของปืนที่ครบถ้วนมากขึ้นแล้วก็ถูกต้องมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เลยแยกเป็นคลิป Unbox ออกมาจากคลิปรีวิวนะครับผมใครเห็นคลิปลงซ้ำนะปืนเดิมเป็น Unbox กับรีวิวไม่ต้องตกใจเพราะว่า Unbox จะไม่ทำเป็น Premiere นะครับเป็นลงคลิปเลยนะครับแต่รีวิวตัวเต็มเนี่ยจะทำเป็น Premiere นะครับผมแล้วก็จะ live chat คุยกับทุกคนนะโอเคนะครับผม อีกคอนเทนต์หนึ่งที่จะลงวันอังคารนะครับก็จะเป็นอย่างที่บอกเป็นคอนเทนต์จิปาถะเนาะคอนเทนต์จิปาถะก็อาจจะรวมไปถึงการปรับแต่งปืนหรือว่า test ปืนนะครับผมในคอนเทนต์ที่ผมคิดในอนาคตนะอาจจะมีปรับปืนมาแต่งเล่นกันหรือว่าอาจจะพูดถึงเรื่องอื่นๆเช่นที่ผ่านมาพูดถึงเรื่องกระสุนเจลใช่ไหมครับเดี๋ยวจะมีพูดถึงเรื่อง hop up ด้วยนะครับเดี๋ยวขอเตรียมเซตเตรียมฉากแล้วก็เตรียมสคริปต์นิดนึงเพราะว่า hop up นี่ก็ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับผมแล้วก็ต้อง hop up เนี่ยมันก็ต้อง test ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้นะตอนนี้เลยนะเดี๋ยวผมกำลังจะจัดพื้นที่ใหม่นะครับเพื่อที่จะ test hop up ให้ดูนะเพราะว่า hop up มันต้องยิงระยะไกลนิดนึงนะมันไม่สามารถยิง test เหมือนที่ผม test ให้ดูในคลิปได้มันสั้นไปนะคือมันไม่เห็นเอฟเฟกต์ของการ hop เลยนะเพราะว่าระยะมันค่อนข้างใกล้นิดนึงนะครับผมมันเลยเห็นผลลัพธ์ไม่ชัดเจนนะต้องหาที่ที่มันกว้างกว่านี้ไกลกว่านี้นะครับผมถึงจะเห็น hop ยิงชัดๆนะครับผมโอเคนะครับวันอังคารก็จะเป็นคลิปจิปาถะนะครับก็คือจะมีคลิปสรุปวันอังคารก็จะเป็นคลิป unbox นะครับแล้วก็จะเป็นคลิปจิปาถะทั่วไปนะครับผมอาจจะมีคอนเทนต์อะไรที่ผมน่าสนใจผมจะมาลงวันอังคารเลยคือผมคิดว่าสักวันอ่ะปืนของเล่นมันน่าจะหมดก่อนที่ผมรีวิวครับเพราะว่าผมรีวิวทุกสัปดาห์ใช่ปะแต่ปืนของเล่นมันไม่ได้ออกทุกสัปดาห์ไงปืนของเล่นมันออกบางรุ่นออกเป็นปีนะครับบางเจ้าผู้ผลิตจะออกข้ามปีนะครับผมเขาออกรุ่นแบบมีแค่5รุ่นอย่างเงี้ยแล้วแบบบางทีผมก็รีวิวหมดแล้วนะครับผมก็ต้องรอนะครับซึ่งตอนนี้มันยังดีมันยังได้อยู่นะผมจะลงทุกสัปดาห์เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดวันไหนที่ผมเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ work แล้วนะครับรู้สึกว่าปืนมันเริ่มหมดนะครับผมจะมาประกาศทีแล้วเดี๋ยวเรา คิดคอนเทนต์กันอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคครับก็พูดถึงตารางงานไปแล้วนะครับสำหรับ1ปีที่ผ่านมานะครับผมจะถือโอกาสนี้นะครับฉลอง1ปีเลยนะครับกับทุกคนนะครับโดยการพาทุกคนทัวร์ห้องปืนของผมนั่นเองนะครับผมบางทีเนี่ยทุกคนเห็นแต่ฉากหลังตรงนี้ใช่ไหมนะไม่เห็นแค่ว่ามันเป็นที่วางปืนนะครับแต่ว่าผมจะพาไปดูกันว่าห้องนี้มีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ผมทำคลิปอะไรยังไงนะครับให้ดูเบื้องหลังกันเลยนะครับผมโอเคนะไปกัน โอเคครับผมพอเปิดประตูเข้ามาเนี่ยนะครับ <laughs> มันก็ไม่ได้กว้างอย่างที่ทุกคนคิดใช่ไหมผมว่ามันก็ค่อนข้างเต็มแล้วแหละนะครับผมโอเคนะผมเริ่มจากฝั่งหน้าต่างฝั่งประตูบานนี้ก่อนนะครับตรงนี้มันจะเป็นม่านนะครับที่เวลาผมถ่ายเนี่ยผมอาจจะปิดไว้นะครับผมแต่ว่าเวลาเปิดออกไปเนี่ยมันก็จะเป็น ฉากที่อันนี้มันสว่างนิดนึงเพราะผมกล้องมันผมตั้ง over ไว้นะครับ ข้างนอกจะเป็นส่วนที่ผมใช้ยิงปืน test นั่นแหละนะตรงนั้นเป็นเป้าเหล็กนะครับอันนี้คลิปสว่างนิดนึงเพราะว่าเซตค่าไว้ในห้องนะครับผม ทีนี้นะครับข้างหน้าเนี่ยเจอก่อนเลยนะครับกองขยะเบลเลอร์จริงๆไม่ใช่กองขยะหรอกจริงๆตรงนี้มันเป็นชุดที่ผมเก็บชุดที่ผมไปเล่นนะครับเนี่ยจะเห็นชุดอยู่นะครับอันนี้กระเป๋าปืนนะครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมืดมืดนิดนึงนะครับตรงนี้ไม่มีแสงนะครับก็มีหมวกนะมีเสื้อกั๊กนะเสื้อเวสแล้วก็แบบหน้ากากอะไรอยู่ในถุงนี้นะครับผมเวลาผมเล่นผมก็เอาตรงนี้นะครับผมถัดเข้ามานะครับในตัวห้องนะครับผมจะเจอกับนะทุกคนจะเจอกับ เป้าปืนนะครับที่ผมเอาไว้ test ปืนนั่นเองนะครับปืนระยะใกล้นะครับปืนยิงในห้องนั่นเองนะครับก็ยิงตัวนี้ก็มีใน Shopee นะครับใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวใครสนใจอะไรเดี๋ยวผมรีวิวเดี๋ยวผมเดินผ่านเลยเนี่ยใครสนใจอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะเผื่อใครสนใจซื้ออะไรไปลองเล่นกันนะครับ นี่ก็เป็นเป้านะครับเป้าปืนที่เป็นเป้า auto นะครับเวลายิงเนี่ยโดนเนี่ย มันก็จะมีเสียงก็ล้มไปอย่างนี้นะครับ ทุกคนน่าจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะ แล้วมันก็จะรีกลับมาให้นะครับอะไรอย่างนี้นะก็ใช้ถ่านนะครับไม่มีอะไรก็ใช้ง่ายดีนะครับ แล้วก็ค่อนข้างทนทานนะผมยิงกระสุนเจลปืนแรงๆเจลมันก็ยังยิงได้นะมันไม่หักนะครับนี่มันเป็นแผ่นพลาสติกไม่ได้หนาด้วยนะแต่ว่ามันก็แบบไม่แตกอะนะยิงไปมันก็ลงไปอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็ทนดีทนดีนะครับอยู่บนแท่นวางนะครับยกระดับนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้อยู่ในระดับสายตาปืนเนาะ ก็ไม่ต้องกว้างนะครับเอาเป็นแค่แท่นวางพอนะครับไม่ได้เอาเป็นโต๊ะมาวางเพราะว่ามันจะเกะกะเกินนะครับแท่นวางเนี่ยกำลังดีเลยนะจริงๆเล็กไปนิดนึงด้วยแต่ก็ถือว่าวางได้แล้วนะถือว่าโอเคดีนะครับผม โอเคนะครับถัดมาตรงนี้นะครับเราจะเจอกับชั้นวางกล่องปืนต่างๆนะครับผมชั้นที่ผมเก็บกล่องปืนไว้นะครับก็จะเป็นเก็บกล่องปืนต่างๆจริงไม่ได้มีครบทุกกล่องหรอกผมส่วนใหญ่ผมทิ้งนะครับกล่องที่เป็นกล่องจีนเนี่ยที่เป็นกล่องที่แบบอย่างเงี้ยนะไม่มี marking นะครับอันนี้ขาตั้งกล้องถ้าไม่มี marking หรืออะไรอย่างเงี้ยผมค่อนข้างจะทิ้งนะครับผมเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีคุณค่าอะไร <laughs> นะครับแต่อย่างกล่องสวยๆนะครับกล่องสวยๆข้างล่างเนี่ยกล่อง ARP9 เนี่ยสวยๆนะครับกล่อง Remington ข้างล่างอันนี้มืดหน่อยนะครับก็จริงๆค่อนข้างถือว่าโอเคนะเพราะว่าเก็บไว้กล่องสวยดีนะครับอันนี้เป็นถุงขยะนะครับผมเวลาผม unbox หรือผมแกะกล่องหรือผม test อะไรเงี้ยมีขยะมีซากกระดาษอะไรผมก็ทิ้งนะโอเคนะครับผมไล่เข้ามานะครับอันนี้แหละครับวันนี้คือโต๊ะที่ ทุกอย่างเกิดขึ้นนะครับผม เวลาผมวางกล้องผมจะวางกล้องมุมนี้นะครับ ผมจะวางกล้องมุมนี้นะครับมุมคุ้นๆยังฮะนะครับผมมุมคุ้นๆยังนะผมวางกล้องมุมนี้นะครับผมซึ่งผมอะวางจัดโต๊ะตรงนี้จริงๆมันก็คือโต๊ะทำงานทั่วไปแหละโต๊ะออฟฟิศอะนะดูนะมันมาลายไม้อย่างเงี้ยนะครับผมก็ถือว่าโอเคครับไม่ได้มีไม่ได้ลำบากมากก็เป็นโต๊ะค่อนข้างกว้างนะครับแต่จริงๆก็อยากให้ยาวกว่านี้นิดนึงแต่ผมยังไม่มีไงนะยังไม่มีนะครับแล้วก็นะมีโคมไฟสตูช่วยแสงนิดนึงนะครับผมเพราะว่าในห้องมันมืดมากนะครับถ้าเกิดว่าแสงอย่างนี้นี่น้อยขึ้นแน่นอนนะ ถัดมานะครับในส่วนของข้างหลังนะครับผมก็จะเป็นที่ที่ผมไว้เก็บปืนแหละนะครับผมอย่างที่ทุกคนอาจจะเคยพอเห็นแวบๆแวบไปแวบมานะครับในคลิปต่างๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับผมฝั่งเนี้ย เอางี้ก่อนจะเริ่มมาฝั่งเนี้ยคือมันจะมี4โซนครับที่เก็บปืนผมจะมี4โซนนะจะมีโซนตรงนี้นะครับโซนไม้ตรงนี้นะครับผมจะมีโซนแขวนตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีอีกโซนหนึ่งเป็นโซนรางไม้อีกแล้วนะแล้วก็จะมีกล่องพลาสติกตรงนี้นะครับผมมี4โซนนะเริ่มจากโซนนี้ก่อนเลยนะครับโซนนี้จะเป็นโซนปืนเจลนะครับผมจะเป็นโซนปืนเจลที่เป็นขนาด full size นะ full size ก็คืออาจจะเป็น assault rifle หรือเป็น sniper นะครับที่มันยาวๆผมก็ต้องเอาพาดตรงนี้นะครับเพราะว่ามันแขวนไม่ได้นะมันยาวเกินนะครับผมก็จะมี อย่างนี้ตัวอย่างนะครับก็มี AK นะครับผมมีนี่ sniper นะครับ แล้วก็มีนะ ACR นะครับผม M4 นะ AK อีกแล้วนะครับมี sniper มีอะไรคือเป็นปืนเจลไฟฟ้าที่มันจะยาวพอที่มันพาดได้นะครับพาดได้นะโอเคตรงนี้เป็นกระเป๋าปืนนะครับเวลาไปเล่นผมก็ใส่กระเป๋า hard case ไปนะครับก็มี2กระเป๋ามีกระเป๋าถือผ้าเมื่อกี้แล้วก็กระเป๋า hard case นะครับอันไหนที่มันแพงๆหน่อยหรือของที่มันดีๆหน่อยก็ใส่ hard case นะครับกันความเสียหายเนาะแล้วก็มีอีกกระเป๋าหนึ่งเป็นกระเป๋าเล็กนะครับเผื่อใช้ปืนเล็กปืนสั้นปืนพกไปนะครับผมโอเคนะครับข้างล่างนะครับเรามาเจอกับกองกระสุนปืนนะครับผมกองกระสุนปืนเนี่ยก็เป็นกระสุนเจลที่ผมแบบแช่เตรียมไว้นะครับไว้ test ไว้อะไรผมก็แช่ไว้หลายแบบนะครับจริงๆทุกขวดเนี่ยมีกระสุนหมดเลยนะ เนี่ยทุกขวดมีกระสุนหมดเลยเพราะว่าผมเตรียมไว้ test ไงนะครับ test หลายๆแบบนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็มีพวกของตกแต่งนิดหน่อยอันนี้มี chrono ที่ใช้วัดความเร็วนะครับผม ตลับเมตรนะครับเผื่อไว้ วัดขนาดนู่นนี่นั่นนะครับผมโอเคนะครับถัดมาในส่วนของที่แขวนนะครับที่แขวนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นปืนเจลอีกแล้วนะครับเพราะว่าปืนเจลค่อนข้างเยอะกว่าปืนโฟมนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าไปนะครับผม ตรงนี้นะครับผมจะเอาไว้แขวนปืนกลเล็กนะครับคือเป็นปืนกลเล็กที่มันสั้นนะครับมันไม่สามารถพิงตรงนี้ได้เพราะว่ามันไม่ถึงนะครับมันไม่ถึงผมก็เลยต้องมาแขวนตรงนี้นะครับผมข้างบนก็มี P90 นะครับผมมี MP7 นะครับมี MP5 นะMP17 แล้วก็ ARP นะตอนนี้กลเล็กมีเท่านี้นะครับซึ่งถามว่าพอดีไหมคือพอดีแล้วแหละนะแต่ว่าในอนาคตมันต้องมีมาอีกแน่เลยนะ มันต้องมีมาอีกแน่เลย แล้วถ้ามันมีมาอีกแล้วมันแขวนมันพาดไม่ได้เนี่ย ผมก็ต้องมาหาที่แขวนนะ ซึ่งที่แขวนนะมันค่อนข้างเต็มแล้ว ผมอาจจะต้องทำ pegboard เพิ่มนะครับผม อาจจะต้อง pegboard เพิ่มรอบๆกำแพงนะ อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ เดี๋ยวว่ากันนะครับผม อ่ะ ส่วนข้างล่างนะครับ ถัดลงมามันจะเป็นชั้นวางของนะ ซึ่งตรงนี้ผมเอาไว้วางปืนพกนะครับผมจะมีรางไม้ปืนพกนะ2รางนะ ซึ่งตอนนี้ก็เต็มเลยนะครับ รางละ6อันนะ มี 12 กระบอกเลยนะครับผม โอเค เยอะไป เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ เป็นก๊อกหมดเลยนะครับ เป็นก๊อกหมดเลย เป็นตระกูลก๊อกหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจิปาถะนะครับ มีแมกนัมมีอันนี้ก็เป็นมี Desert Eagle นะครับ มีลูกโม่นะครับผม มี M17 นะครับ 320 นะ แล้วก็จริงๆ อันนี้เป็น Uzi กองแกงนะครับผมก็คิดว่าคงไม่ได้รีวิว เพราะว่ามันค่อนข้างไอ้นี่ไปหน่อย หลุดโลกไปนิดนึงนะครับผมกองแกงไปนิดนึง แต่ว่าวางให้มันเต็มไว้นะครับผม ถ้ามีปืนใหม่มาก็ Uzi เนี่ยไปแน่นอนนะครับปืนพกเอาโอเคมาตรงกลางนะครับผมก็จะเป็น อันนี้ยังเป็น dot นะครับที่ผมใช้นะครับเป็น dot นะครับ dot เวลาเอาไปเล่นนะครับ ตัวนี้มี tracer ด้วยนะครับ เวลายิงลูกเรืองแสงนะครับผมก็มีรางอะไรเสริมตรงนี้นะครับ เวลาหยิบปืนหยิบง่ายๆหยิบปืนปุ๊บเลือก dot แล้วก็เอาไปประกอบเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคมีข้างล่างนิดนึงครับ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ของการประกอบแล้วนะจะมีพวกอุปกรณ์ช่างต่างๆนะครับมีไขควงมีน็อตมีอะไรต่างๆ มีแบตเตอรี่อยู่ในกล่องนี้นะครับผม แล้วก็มีกล่องพวกเก็บเครื่องมือเสริมต่างๆนะมี speed loader นะมีแบบว่า พวกปากกระบอกปืนอื่นๆ ทรงอื่นๆนะครับ พวกถุงอะไรอย่างเงี้ยนะที่มันอาจจะใช้ร่วมกับปืนได้นะครับผมโอเค ข้างล่างเนี่ยมีกล่องกระดาษอยู่กล่องหนึ่งซึ่งกล่องนี้อยู่มานานมากนะครับ แทบจะเป็นกล่องแรกๆของชีวิตผมเลยนะครับผมซึ่งพอมันเป็นกล่องแรกเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจเอามาเก็บนะครับ เอามาเก็บคลังกระสุนโฟมนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นกล่องกระสุนโฟมนะครับ มันก็คือกระสุนโฟมที่มันแถมมากับปืนต่างๆนี่แหละนะครับผมบางปืนแถมมาเยอะนะครับ อย่างสังเกตเนี่ยไอสีเหลืองเนี่ยมาเยอะมากนะครับผมสีเหลืองเนี่ยมันเป็นไอซีรีส์ของ JY ครับผม sniper ของ JY นะมันให้กระสุนมาเยอะมากจริงๆดูดิ <laughs> มันให้มาเยอะมากนะครับ ใช้ไม่หวัดไม่ไหวหรอกนะครับผมก็เลยเก็บไว้สำรองนะครับ แล้วก็มีอันนี้ขนาด7มิลลิเมตรด้วยอันนี้ขนาด Nerf นะครับ Nerf สั้น Nerf ยาวมีหมดเลยนะครับผมก็อยู่ในกล่องนี้นะครับผมเวลาสำรองนะปืนโฟมผมน่าจะอยู่ได้อีกยาว <laughs> พูดถึงปืนโฟมนะครับ เราก็มาอยู่กับโซนของปืนโฟมนั่นเองนะครับผมปืนโฟมเนี่ยก็ค่อนข้างดีหน่อยตรงที่มันเป็นขนาดที่ยาวซะส่วนใหญ่นะครับผมก็เลย วางพาดได้ค่อนข้างเยอะนะซึ่งเห็นปืนโฟมเนี่ยเต็มแล้วนะครับ เต็มพอดีเลยนะครับผมเต็มเลยนะครับ ถ้างั้นปืนโฟมใหม่ๆเข้ามาเนี่ย อาจจะต้องหาที่วางเพิ่มอีกแล้ว <laughs> นะโอเคนะครับ เริ่มเลยนะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็น MSR นะเหมือนที่เคยรีวิวไปแล้วนี่ก็ตระกูลลูกซองต่างๆนะครับ ลูกซองต่างๆ แล้วก็อันนี้ Winchester นะครับผม Winchester ปืนคานเบี่ยงก็สวยดีนะครับผมตัวนี้เป็นของ Tiger นะครับ Lee Enfield ของ Tiger นะครับผม Mosin Nagant นะครับ Tiger นะครับผมแล้วก็ 4 ตัวนี้ของ JY นะครับผม SVD นะครับ JY นะครับM24 JY นะครับผม Kar98 นะครับ JY นะครับผมแล้วก็ AWM นะครับโฟมนะครับ JY อีกแล้วนะครับผม JY เยอะมากนะครับอ่ะแล้วก็อีก rack หนึ่งนะครับมาเจอกับ M79 นะครับอันนี้ปืนยิงลูกระเบิดผมชอบมากเลยอันนี้ ผมชอบอันนี้เป็นพิเศษเพราะว่ามันค่อนข้างจะแปลกใหม่ดีนะครับผม ต่อไปนะครับสำหรับใครดูคลิปนี้นะครับก็ spoil กันไปเลยนะครับวันนี้เราอยู่ตัวนี้นะครับมีคาบศิลานะครับผมคาบศิลาเพิ่งมาใหม่เลยนะครับกำลังทำรีวิวอยู่นะครับฉะนั้นรอสักครู่นะครับผมรอรีวิวตัวนี้สักครู่หนึ่งนะครับคาบศิลานะครับผมจริงๆคลิปเนี้ยที่ผมลงนะผมลงล่วงหน้ากับคลิปที่ผมอัดรีวิวอัด unbox ไปเยอะนะครับเพราะว่าอยากจะอัดมาสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผมมันจะล่วงหน้าคลิปอื่นไปหน่อยนึงนะอาจจะมี spoil เล็กน้อยนะครับผมตัวนี้ SKS นะครับ SKS เป็นเลเซอร์นะครับไม่ใช่โฟมแต่ก็มาอยู่ในโซนปืนโฟมไปนะ อ่ะ มาอยู่กับ Finale ของเรานะครับผม Barrett นะครับ.50นะครับอันโคตรใหญ่ <laughs> นะจับกี่ทีก็ใหญ่ยาวสุดยอดไปเลยนะครับใหญ่และหนักมากด้วย นะเอามาเล่นไม่ได้ไม่บ่อยเพราะว่าหนักจริงๆนะครับอันนี้มีธนูนะครับซึ่งจริงๆไม่เกี่ยวกับช่องนี้มันเอาผมเอาไว้เล่นของผมเองนะครับผมถัดมานะครับเจอกับกล่องนะครับกล่องพลาสติกซึ่งตรงเนี้ยกล่องเนี้ยผมเอาไว้เก็บไอ้พวกปืนที่มันเป็นสเกลของเด็กครับปืนของเล่นเด็กนะครับปืนพลาสติกที่เป็นของเล่นเด็กนะก็จะมี Barrett ตัวเล็กนะครับมีเวกเตอร์ตัวเล็กอย่างนี้นะครับผมมีM24 ตัวโฟมนะครับ MR นะครับผม ก็จะเป็นปืนของเล่นเด็กตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกปลอกกระสุนของมันด้วยแล้วก็กระสุนโฟมที่มันใช้กับเซตของมันเองเนี่ยในกล่องเนี้ยคือเล่นของมันเลยนะไม่ต้องไปถึงกล่องอื่นเลยนะครับโซนนี้ก็เล่นด้วยกันนะครับผมโอเคนะครับหันมาดูจากฝั่งที่ผมเห็นเวลาผมอัดคลิปผมจะเห็นมุมนี้นะครับผมโอเค นะห้องก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า ตอนนี้ผมกำลังจะเซตห้องใหม่นะครับก็คือผม กำลังจะทำสวนข้างหน้านะครับผมจะทำสวนข้างหน้าซึ่งถ้าผมทำสวนข้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะมีระยะยิงที่มากขึ้นนะครับจะมีโซนที่เป็นระยะยิงที่ไกลขึ้นผมสามารถ test hop-up ให้ทุกคนดูได้นะครับแล้วก็สามารถทำคอนเทนต์อื่นๆได้อาจจะมีถ่ายข้างนอกบ้างเพื่อให้เป็น สีสันของช่องนะครับผมโอเคนะครับผมห้องก็จะประมาณนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งนะครับที่ทำให้ทุกอย่างในห้องนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับผมถ้าไม่มีทุกคนนะครับก็ห้องนี้ก็คงไม่เกิดนะครับผมอยากสวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วเจอกันนะครับวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะครับวันศุกร์ premiere ด้วยนะเข้ามาแชทกันเยอะๆนะครับผมอยากคุยกับทุกคนมากเลยบางทีตอบคอมเมนต์แล้วมันไม่สะใจเท่าไงนะ <laughs> ก็คุยกันดีกว่านะมาคุยกันวันศุกร์ดีกว่านะหรือใครอยากคุยทุกวันนะครับผมเข้ามาใน Discord ได้เลยนะครับสมัครสมาชิกเข้ามานะครับได้เข้า Discord แน่นอนนะโอเคสุดยอดนะครับผมโอเคนะครับผมก็
คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมกดถูกใจถ้าคุณถูกใจนะครับผมกด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นอื่นในครั้งต่อไป แล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยนะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับกับปี 2024 นะครับเจอกันอีกตลอดทั้งปีแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย